แล้วตาสุดท้ายแล้ว ตาสุดท้ายแล้วเว้ยตาสุดท้ายแล้วเอาชนะชนะชนะ
จริงดีว่า3ตัวลูซิโอ1ตัวก็ work นะ อันเนี้ย
ใครเล่นใครเล่นมั่งเล่นมั่งเล่นเล่นมั่ง ว่าดีว่า มาดีว่า
จะเล่นเลนก็ได้นะ เลน3
อะไรคือเลนวะ
เลน hard 3ตัว มีเหมย1ตัวลูซิโอ1ตัว ซิมิตาไม่ work ถ้าเกิดอยากชนะอย่าเล่นสมิตาเลย
เฮ้ยแท็กซิมิต้ากลัว
สมิต้าคือ teleport
แต่
อันนี้เราบุกเนี่ยนะ
teleport แข็งแข็ง
อันนี้เราไม่เห็นแล้วเราอ๋อเออไงก็ work ถ้าเกิดวางกันได้
ก็มีปืนมาเลยเว้ย
พยายามเล็งเมอร์ซี่ให้ได้ก่อน
ซ้ายหลังซ้ายซ้ายยา ลัดหาไปที่หลังหน่อย
มีทอร์เลตข้างบนนะมีทอร์เลตข้างบนด้วยทอร์เลตข้างบน
โอ้ยคิดป้อมบนนี่หว่า เออ
The outcome is not preordained.
กูตายหมดเลยนี่หว่าต้องรวมทีมก่อนวะเนี่ย
เตี้ยขึ้นไปเคลียร์ป้อมกับกูหน่อย รีบฆ่า
เอไปเป็นคู่ไปเดียวไม่น่าจะพังได้
Darkness falls.
พอจังแรดข้างบนหัว
เป็นตาม
Turret rising up.
All systems checked out. Enemy turret destroyed. I'm back in the fight.
Ready for transfer. Experience tranquility.
Behind you. Enemy turret ahead.
เพราะ
The turret is no more.
Don't move. Mecha active. All systems checked out. Now.
My teleporter is offline. The path is closed.
Activating self-destruct sequence.
Experience tranquility.
ฮิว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 
Nerf this.
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
หลวงพี่ก็ตายแล้วไม่มีใคร
Is not preordained.
30 seconds remaining.
Time's running out. Everyone attack. <laughs> Check me out. Securing the point. Game on. Freeze. Don't move. There's a have my name written on.
10 seconds remaining. Objective A captured. Escort the payload.
บอสโดนทุกดอก แม็กคี
ดีดีแข็งไว้แข็งไว้แข็งแข็ง
The cycle begins anew.
มี Reaper นะระวังโดนอ้อม
อ้อมขวา โอน
ห้องซ้ายห้องซ้ายห้องซ้าย
Experience tranquility.
The payload has reached the checkpoint.
ทำไมต้องเป็นกูแทน
โอ้ยข้างบนอีกตัวหนึ่ง
Justice is defined by the hand that claims it.
ไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำแข็งบังกู
ตัวระวังตาย
แม่ขี่ข้างบนหัว
A temporary setback.
ฮิวหน่อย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 
My ultimate ability is ready. Energy flows through me.
บอก
กี้อยู่ไหนพี่กี้อยู่ไหน
ซ้าย teleport ด้านซ้าย
Experience tranquility.
ยิดแค่โคตรหล่อ
สุดยอดไปเลย
เอาเว้ยเอเอาให้มันครบ
Play of the game เปล่า
Play of the game.
เย้อดว่ะ
โดนป้อม
แม่งยิงฟรีสนุกมากเลย
เอาหนีตาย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 
ตาจะไหล อยู่เดินมาหมดให้คอต่อหน้า
แม่งตั้งป้อมต่อหน้าไอ้เหี้ย
เออลืมบอกจุดเด่นของปืน ตัวที่รัดเล่น
Epic.
ที่มึงต่อ มาก
MVP คืออะไรวะ
ยิงนานสุดใน
MVP คือได้ทุกเหรียญ
เย้
ไม่ใช่คือติดสถานะไฟนานมากมากแบบจนแบบว่าเกินกว่า 70%นะตลอดเกมไฟ
ตลอดก็คือเล่นดีตลอด
รัดได้ยิน
แสดงว่าแม่งฆ่าฟรีมา